เอาจริงๆเนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้ดีนะครับว่า map ช่องเขาเนี่ยเป็น map ที่เดือดมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะ rate drop เอย safe เยอะเอยแล้วก็คนจัดเซตหนักเอยนะครับเห็นพูดกรอกหูผมมาหลายคนแล้วครับว่าอยากรวยเนี่ยให้ไป
ไปเลย
map ช่องเขาจัดไปครับในวันนี้เนี่ยผมจะใส่เซต6ไปนะครับแล้วก็ใช้ H4 นั่นเองนะฮะส่วนกระสุนเนี่ยผมบอกเลยว่าเจาะ4ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับต้องเอาเจาะ5เท่านั้นนะครับผมจะสนุกและมันขนาดไหนเนี่ยก่อนที่เราจะไปรับชมเลยครับผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกม
อาวีว่ะ
Arena Breakout ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ applemint บริการรับเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นตู้เซฟราคาถูก หรือโปรโมชั่นอื่นๆที่ถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID แล้วก็ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบปลอดภัย 100%หายห่วง เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลดสูงสุดตั้ง 30%เนี่ยกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ applemint เอาละก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยชอบพูดกรอกหูผมเข้ามานะครับว่าให้เล่น map ช่องเขา map ช่องเขานะครับจัดไปครับผมก็รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย map ช่องเขาเนี่ยเดือดมากๆเลยนะครับแล้วก็มีเซตใหญ่ๆโผล่มาเยอะเลยนะครับก็ตาม step เลยนะครับพวกผมเนี่ยไม่ว่าจะเล่น map อะไรก็ตามนะครับจะวิ่งเข้า high loot เป็นอันดับแรกตลอดเลยนะครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม
ทำไมเสียงแบบเสียงเล็กๆแบบมี เอกปะนะ
ไม่ยิงกับบอสอยู่อะ บนหัวผมแต่
เออผมขึ้นฝั่งนี้แล้วกัน
โดนระเบิดโดนระเบิดสาหัสเลย
ไปเลย ไปสอง
นี่โอ้เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
ตรงไหน
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องไหนนะ ไป
ตายตายตายหมดหมด
เจอ
ตาย23ใช่ปะ
ผมมีสาม
โอเคหมดแล้วอ๋อแล้วแกวิ่งผ่านไอ้ตัวนั้นมาได้ไงวะ
นั่นน่ะสิแม่มันตามหลังผมมา อ๋อมันอยู่ในห้อง safe โอ้แต่อาร์มยิงตัวที่เปิด safe ว่ะ
โอ้คุณลืมมาผ่าตัดมายี่
ก็นั่นแหละครับผมเข้ามาใน high loot เนี่ยยังไงก็เจอคนนะครับไม่ว่าจะเข้าก่อนหรือเข้าหลังนะครับผมเดี๋ยวคนก็ไหลเข้ามาแน่ๆแหละครับ
โอ้ก่อห้าได้อยู่
high loot นะฮะแล้วก็ขอฝากอะไรสักนิดนึงนะครับใครที่ชอบตามเล่นเนี่ยไปกด
เด็กดำ
follow กันได้นะครับผมที่ช่อง YouTube เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
ไม่ได้เปิด safe อีกได้เฮียคนไทยวะ ย่องอยู่
อ้อมไปหลังอ้อมมาหลังตัว
หลังตรงไหน โอ้ฟอร์ด้วย ตายหนึ่ง
ตรงไหนตายอ่ะ
ตรงลงรถตาย
โอเคข้างหลังยังอยู่
เอาปะล่ะ แล้วไม่เปิดอ่ะ
เฮ้ยเอวัน
เอาปะล่ะ หลังตรงไหนอะ
เจ็บมากตาย30 นัดผมยิงไม่พลาดเลยเมื่อกี้
ตรงไหนอะ
หินหลังสุดเลย ไอ้เหี้ยแม่งแบกปืนมาสองกระบอกด้วยใช่ข้างหน้าตายแหละ
หลังนี่เลย ตายตายตาย
ตรงกำแพงตรงกำแพงตรงกำแพงตัวนึง
ตายปะ
เอวัน
ไอ้เหี้ยออฟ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 
เอวันมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
ตามระวังเน็ตผม โอ้ โดนมาละ
โดนแต่ไม่เจ็บเท่าไหร่ มันวิ่งไปทางกำแพงซ้าย
อืม เดี๋ยวตัวเดียวแล้วล่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยที่ใหม่มาปะน่ะ
อ๋อมันวิ่งออกไปโดนดิกกี้
ที่หนึ่งมา
ที่พวกผมกำลังล่าอยู่เมื่อกี้เนี่ยโดนตี้ใหม่ยิงเข้าไปแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่าไฮรูทเนี่ยเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆนะครับและในสถานการณ์ตอนนี้นะครับพวกผมเนี่ยก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับผมก็ต้องรอแล้วก็
ใครยิงกูวะน่ะบอดเหรอ
reset ตัวเองกันไปก่อนนะครับเพราะว่าตี้ใหม่เนี่ยเขาเข้ามาชนแล้วนะครับถ้าเราสุ่มสี่สุ่มห้าไปบวกเลยเนี่ยร่วงแน่นอนนะครับ
ต้องขอบคุณมันนะเนี่ยที่มันวิ่งไปโดนตีนอกอะ
ไม่รู้ไอ้ที่นอกมา เข้ามาข้างหน้าแล้วมั้งโอ้ยเหี้ยเอ้ยโดนเคาะ โอ้โห
โอ้มันยังเคาะมาอยู่เลย ผมว่าไปจากตรงนี้ดีกว่า
ต้องไปเคลียร์ข้างในอ่ะมีตัวแล้วดังเข้ามาแล้วตามมาเคลียร์ตรงนี้เลยศพที่ผมยิงอ่ะ
ขวาขวานอกกำแพงซ้าย
เอาดิ
สองตัว
เขียวระเบิดแม่นด้วย
โอ้โห เข้าหน้า สองตัวเลย
โอ้ยไปกดเข้าแผนที่ทำไมโอ้
ข้างในอีกตัวหนึ่งไข้างในอีกตัวนึง สวยอีกตัวนึง เหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
หมดแล้ว เหมือนจะหมดแล้วนะ มันตายเลยอ่ะไอตัวนอกใช่เหรอ
มีตัวนึง
แม่เกมนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับยิงไปประมาณ3ตี้นะครับผมบอกเลยว่าต่อให้เพื่อนไม่ตายเนี่ยยังไงก็เก็บของไม่หมดนะครับไปดูของคร่าวๆกันดีกว่านะครับผมว่าผมยิงอะไรไปได้บ้างนะครับ
ก็สี่เหรอวะ คุณนึกว่าหก ห้าเอ็ดโหตามกูเก็บของยังไงหมดอะตาม
โหดูเอกมันแต่งนี้เลยเหรอวะ
เออ โหมีไฟก่อห้าหมดแล้วมีสี่ตัวไหมเนี่ยสามตัวไหมเนี่ยเหรอ
ไม่รู้ผมได้ยินเสียงอีกเสียงนึง
มันคาน
ในพุ่มปะ แค่ปืนก็ได้ แค่ของแต่งก็ได้ โอ
RBK
้
ได้อยู่ของดีอยู่
โอ้ดูเกาะแม่ง
โอ้ยเหี้ยหาย
ทางซ้ายมือ
ไปมือเหรอ ไอตัวนั้นไงไอตัวที่หนีไง อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ผมไอตัวนี้ที่ผมยิงไงเนี่ย
โอ้ปืนที่อะไรวะนะ
โอ้
งาช้าง
ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมตัวที่ผมยิงได้นะครับก็มีข้างบนอีกนะประมาณ 2-3 คิวนะครับที่ผมยิงไปตอนแรกนะครับผมและเกมนี้เนี่ยผมก็สามารถออกได้โดยปลอดภัยนั่นเองนะครับก็เก็บของเพื่อนอะไรนิดๆหน่อยๆมานะครับผมแล้วก็ได้ของมาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น scope นะครับในเกมนี้นะฮะในเกมนี้เนี่ยก็ออกประมาณ 500,000นะครับก็ยิงทหารรับจ้างไปประมาณ 2 ตี้นะครับเรามาดูในเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเกมนี้เนี่ยผมก็ตัดมาจากกลาง
โอ้ โอ้คัดตั้งนาน
stream นั่นเองนะครับซึ่งก็ตาม step เลยนะครับไม่ว่าผมจะเกิดตรงไหนก็เนี่ยผมก็จะวิ่งเข้า high loot ตลอดเลยนะครับเพราะว่า high loot ในช่องเขาเนี่ยมันจะมี safe เยอะนะครับแล้วก็คนเนี่ยชอบมาชุกชุมกันแถวๆนี้มากๆเลยนะครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยไปรับชมกันต่อเลยดีกว่าครับผม
ไม่ได้ไงเลี้ยวสี่เลยผม เข้าฝั่งหน้าปะหรือว่าเข้าตรงนี้เลย
ไม่รู้ว่าเสียงอยู่ในไฮเลยเสียงอยู่ข้างหลังเลย
เออ ไม่เอาเลยโอ้ยเฮีย หนาอยู่แล้วนะตาม H4 ปะนะ
น่าจะ มันโดนบอดชาร์จอยู่นี่
เออเอาดิเอาดิ
ผมไม่มีเน็ตวะ ตายตัวตายตัว ตัวเดียวเหรอ
ตามผมจะตายบอสไอ้เหี้ย ยิงๆให้หน่อย
อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปอย่างนึงครับบอสใน map นี้เนี่ยถ้ามันกดออดไปแล้วนะครับมันจะมีบอสพวก M4 แล้วก็ H4 โผล่เข้ามานะครับก็รอให้บอสมันกดมาก่อนนะครับผมแล้วค่อยยิงนะครับก็อย่างเกมนี้เนี่ยมีคนมายิงไว้เนี่ยผมก็ได้ H4 มาฟรีกระบอกหนึ่งเลยนะครับ
โอ้มันมีสปีดด้วยนะ นี่ไงได้ H4
แต่ เฮ้ยคนละกระบอกชิวๆเลย
เออ เฮ้ย
น่าจะยังแต่เปิด safe ฟรี safe หน้าเปิดไปแล้ว
อาจจะดักรออยู่ก็ได้อาจจะรู้ ได้อัลบั้มสแตม
ไม่ได้เสี่ยววายอยู่แล้ว
ได้ไปแล้ว เอาซีดีเล่นครับขำๆไปสักอันนึงวะ โอ้ไม่ได้ละ โอ้ target mod โอเค เยี่ยม เคลียร์ก่อนวะ
ตายอีกหนึ่ง
โอ้แบ่งบ้างไปถอยเลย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 เอาเองถอยเลย ไม่ได้ยิงสักตัวเลยเนี่ย
เซฟลงรถยังไม่ได้เปิดเลย มีกุญแจปะ
ตายหนึ่ง
สวย ตรงไหนอ่ะ
ตายสองไกลๆเลย ตอนที่เสียงบอดยิงอ่ะ
โอ้คนละเกียร์ดิ
แม่ถึงก็ต้องเบรกตาอาร์มเลยนะครับเพราะตาอาร์มเกมนี้เนี่ยยิงไปคนเดียวเลยครับผมยังไม่ได้ยิงใครเลยนะครับต้องอธิบายก่อนนะครับว่ากฎของตี้ผมเนี่ยถ้ายิงไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการลัดหรือว่าอะไรนะครับคนนั้นจะมีสิทธิ์คัดของก่อนนั่นเองนะครับผมยกเว้นเป็นการซ้ำนะฮะ
ตายสองแล้ว เหมือนยานอวกาศ ไม่ชัวร์ ซ้ำแน่ๆ เฮ้ยตามหน้าผมเนี่ยที่เสียงมาแล้ว ตายหนึ่ง
จะเอา มันจะเอาวะ
ตายสองวู้
ก็เกมนี้เนี่ยผมก็สามารถเก็บของออกได้โดยปลอดภัยนั่นเองนะครับไม่มีอะไรเยอะครับในเกมนี้นะฮะได้แค่
ไปไปมามาแกเล่นเยอะกว่าผมอีก
target mod มาแล้วก็ยิงได้ 3-4 kill นั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ